เนี่ยมันจะขึ้นแชทนะครับ โอเคนะครับวิธีการ ครูจะขึ้นภาพให้นักเรียน ดูนะครับภาพดังต่อไปนี้แล้วก็จะถามนักเรียนและให้นักเรียนเป็นคนตอบ โอเค ตอนนี้นักเรียนเห็นภาพอะไร
หนองบัวแดง
ไม่ใช่ ไม่ใช่หนองบัวแดง
มันเป็นวัด
ไม่ใช่หนองบัวแดง คำถามแรกนะครับ ที่เห็นนี้นะครับนักเรียนคิดว่าสถานที่เนี่ย สถานที่ นะครับภาพที่หนึ่งเนี่ยอยู่จังหวัดอะไร จังหวัดอะไร
หนูคิดว่าอยู่อุดรค่ะหนูคิดว่าอยู่จังหวัดอุดร
คุณฝรั่งอุดรใช่ไหมอุดรไม่ถูกครับอยุธยาไม่ถูก อยุธยาใกล้เคียง อยุธยาใกล้เคียง เหนืออยุธยาขึ้นไป
สุโขทัย
ดีมากจังหวัด
สุโขทัยเหรอคะ
สุโขทัยสุโขทัยถูกต้อง จังหวัดสุโขทัยนะครับ เห็นอะไรบ้างในภาพ
เห็นวัดหนองบัวค่ะ
เห็นอะไรบ้างในภาพ
เห็นต้นไม้ค่ะเห็นเสาค่ะ
โอ้ยหาที่มันสำคัญกว่าต้นไม้ได้ไหม ต้นไม้น่ะอยู่ที่ไหนมันก็เห็นนั่นแหละเห็นหมดแหละแต่ว่า
พระพุทธรูปค่ะ
พุทธรูปหาสำคัญสำคัญ อะไรอีก
เจดีย์
อะไรน้ำนิ่งปีใหม่ปีใหม่น้ำนิ่งอ่ะคนเดียวไหมเนี่ยทำไมชื่อเหมือนกัน
เจดีย์ค่ะ
อืม
หนูนี่แหละค่ะหนูลืมลบชื่ออันนี้ออก
ไปชื่อเหมือนนอกพวกมสองเลยเนาะ โอเคนะครับ เราจะเห็นภาพ เราจะเห็นภาพพระพุทธรูปนะครับเห็นเจดีย์อยู่ด้านหลัง แล้วก็ <coughs> ซากปรักหักพังนะครับที่อยู่ซ้ายขวาที่เป็น ต้นเสาแล้วก็พื้น ตรงนี้สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นโบสถ์หรือเป็นวิหารก็ได้นะครับ ด้านหน้าคืออะไรครับนักเรียนด้านหน้าที่เห็น สวยๆคืออะไร
สระบัว
คืออะไรนะ
สระบัวค่ะ
สระบัวโอเคนะครับ ภาพที่สองนะครับ <coughs> ตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่อง สถานที่หรือหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ทีนี้ภาพที่สองนักเรียนเห็นอะไร
เห็นวัดก็หนองน้ำค่ะ
เห็นวัดหนองน้ำนะครับ
เห็นวัดแล้วก็หนองน้ำ
คำถามนะครับ
น้องน้อง น้องบอกเงิน
หนองบัว
มันคือมีหนองน้ำหลายแต่ค่ะ
ถูกต้องกำลังจะถาม
ไปภาพใดก็พี่
ว่าเขาสร้างสระน้ำไว้ทำไม
เอาไว้กินเนาะค่ะกินปลา
บางคนก็บางคนว่ากินปลา
สมัยก่อนหนูคิดว่าสมัยแต่กี้แม่ค่ะหนูคิดว่าเขาเจ้าเดินเรือเขาเจ้าเลยต้องมีสระว่ายน้ำไว้
ก็
เออสระน้ำไว้
ก็เป็นไปได้นะถ้าตรงนี้เชื่อมกับแม่น้ำใช่ไหม
แต่มันมาเสื่อมค่ะ
แต่ถ้ามันไม่เชื่อมล่ะคุณฝรั่ง เขาสร้างไว้ทำไม
เอากูเดี๋ยวเขาให้
สร้างไว้พายเรือค่ะเพราะสมัยก่อนเขาเวลาเขาจะไปไหนมาไหนเขาต้องพายเรือ
มีใครเข้ามาอยู่เหรอไม่มีนะ ตอนนี้มีปีใหม่
ใช่ไหมคะ
น้ำนิ่งเป็นไปได้ในการเดินทางคมนาคม นะครับในการคมนาคมถ้าเกิดว่าตัวนี้มันเป็นสระเล็กๆล่ะคุณฝรั่งแล้วอยู่ ในวัดหรืออยู่ในวัง เขาจะขุดสระไว้เพื่ออะไร
ก็อาจ เป็นสาย อาจจะเอาไว้เอาไปกันปะ
เพื่อ
ลอยกระทงอะไรอย่างนี้คะ
ความสวยงามไหม โอ้ยใครเปิดพัดลมเนี่ยเบาๆหน่อยสิ
ยินเสียงคือบอกเลยมีแต่เสียงลม
เออ พัดลมใครเปิดพัดลมปิดก่อนโอเคนะครับ
เอาปิดพัดลมก็ได้
โอ้ยคุณฝรั่งนะหนึ่งนะครับหนึ่งความสวยงาม นะสองนะครับ ที่เขาขุดสระอย่างเงี้ย เขาไว้ทำเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่ง เวลาเขาจะทำน้ำมนต์ หรือเวลาเขาจะ ทำพิธีเขาเรียกอะไรนะ ขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์เนี่ย นะครับ เขาก็จะตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์โดยมากก็จะเป็นแหล่งน้ำอยู่ในวังอยู่ในวัดที่สำคัญสำคัญ เอาไปทำน้ำมนต์นะครับ นี่ก็คือ ข้อสันนิษฐานอย่างหนึ่งนะต่อไปภาพที่สาม ภาพที่สามนักเรียนเห็นอะไร
พระพุทธรูปเจดีย์แล้วก็อิหยังก็บ่รู้
อะไรไหม
เอ้ยมะพร้าว
มีพระพุทธรูป
ว่าเห็นต้นมะพร้าวค่ะ
ถ้าเราไปอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับ นักเรียน ให้นักเรียนตั้งข้อสงสัยมาข้อหนึ่งตั้งข้อสังเกตมาข้อหนึ่ง จากภาพที่เห็นเนี่ย ให้ตั้งข้อสังเกตมาภาพหนึ่ง อะไรก็ได้ ตั้งข้อสงสัย
ครูคะมันตั้งอยู่จังหวัดอะไรเหรอคะ
นี่ก็น่าจะเป็นสุโขทัยเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
ดูภาพก่อน ปีใหม่พลอยดูภาพก่อนนะครับ ซ้ายมือจะเป็นรูปเจดีย์ใช่ไหม ครับตรงกลางก็จะเป็นรูปพระยืนอยู่นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมี เจดีย์
มีชื่อเรียกไหมคะเขาเจ้าเอิ้นวัดอิหยังคะ
อันนี้น่าจะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ อุทยานประวัติศาสตร์
อ๋อ
น้ำฝนถามว่าเขาสร้างขึ้นเพื่ออะไร มีความหมาย <coughs> มีความหมายอะไร ดีมาก <coughs> เห็นไหม เนี่ยน้ำฝนตั้งคำถาม ตั้งข้อสังเกตมาข้อหนึ่งว่าเขาสร้างขึ้นเพื่ออะไร มีความหมายอะไร ครูอยากให้นักเรียนดูภาพ พระนะครับ เนี่ยภาพที่เป็นพระยืนอยู่นะ ภาพที่เป็นพระยืนอยู่ นักเรียนสังเกตไหมว่า <coughs> กำแพงหรือฝาผนังที่อยู่ข้างพระนั่น จะหนาเป็นพิเศษ สังเกตไหม <coughs> จะหนาเป็นพิเศษนะครับ ปีใหม่ตอบครูหน่อย ทำไมกำแพงที่อยู่กับพระถึงหนาเป็นพิเศษ
ค่ะ
ตอบครูหน่อย
อะไร อิหยังเหรอคะ
ทำไมฝาผนังกำแพงที่อยู่กับพระนะทำไมถึงหนามาก
หนูไม่รู้อ่ะ
คนอื่นพลอยลองตอบสิ
บ่รู้คือกันค่ะ
ต้นข้าวตอบสิ
กันข้อขโมยค่ะ
<laughs> ใครจะมาขโมยพระขโมยพระนี่นะ
โอ้มีด้วยค่ะเนาะ
<laughs> น้ำฝน ลองตอบสิ ที่เขาสร้างเนี่ยหนาเนี่ยอยู่รอบพระไว้เนี่ยเขาสร้างไว้ทำไม เอาไปไหนแล้วอ้อยควัน มีใครบ้างแอดไว้มินิคือใครบอกชื่อหน่อย ใครที่เข้ามาล่าสุดนะบอกชื่อเลยแอดไว้ใคร
ผมเข้ามาแล้วครับสุธิวัฒน์เข้ามาแล้วครับ
สุธิวัฒน์ดูภาพนะครับเห็นไหมภาพเห็นภาพพระไหม
ครับ
มันจะมี
นะครับ
กำแพงหนาๆอยู่รอบพระอยู่เขาสร้างหนาๆทำไม คิดว่าเขาสร้างหนาๆทำไม
อืม เพื่อให้
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
<chuckles>
<laughs> น้ำนิ่งน้ำนิ่งเป็นคนตอบแล้วน้ำนิ่ง น้ำนิ่งน่าจะตอบได้นะ
ค่ะ
เขาสร้างไอ้กำแพงหนาๆรอบพระไว้ทำไม
บ่ให้พระล้มมั้งค่ะ
ถูกต้อง โอ้โหกว่าจะได้คำตอบนะ กว่าจะได้คำตอบนะครับ การไว้ไม่ให้พระล้มนะครับ เห็นไหมพระองค์ขนาดใหญ่นะ ถ้าไม่สร้างกำแพงหนาๆเงี้ยพระก็จะล้มได้ ภาพต่อไปนะครับ ยังอยู่ที่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ <coughs> ให้ดูนี่ ให้ดูนี่ คุณฝรั่ง นี่คือตัวอะไร
น่าจะเป็นช้าง
น่าจะเป็นช้าง ถ้าเขาเอาช้างมาเป็นรูปปั้น แล้วมาไว้อย่างเงี้ย คุณฝรั่งคิดว่า ข้างในเนี่ยบรรจุอะไรอยู่
น่าจะบรรจุกระดูกช้าง
<laughs> อย่างนั้นเหรอ
สมบัติครับสมบัติ
เออ น่าฟังหน่อย กระดูกช้างไปใส่ในเจดีย์ทำไม <laughs> สมบัติ
เอาเรารู้ว่ารู้น่ะ
เดาเหรอเราลองมาเดาดูสิว่าทั้งเราข้างในเราเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม สุทธิวัฒน์มีเหตุผลนะครับ ด้านในน่าจะเป็นของมีค่า ถูกไหมมันควรจะเป็นของมีค่า กระดูกช้างมีค่าไหม
น้ำนี่มันลูกกูบ่ว่าน้ำนี่
ใช่ครับ
บ่แม่นลูกมึง บ่แม่นลูกมึง
ถ้าเป็นงานะอาจจะมีคุณค่านะ
มันกูอยู่ข้างมึงเลยว่ะเป็นบ่
อีเค้กจ้า
เอาเหรอ
เออ
เอาละถามกันนะ มากลับมาเดิม ถามน้ำนิ่งดีกว่า
เออ
น้ำนิ่งคิดว่าข้างในเนี้ยน่าจะมีอะไร
หนูคิดว่าน่าจะกระดูกพระที่ว่าสำคัญสำคัญมั้งค่ะ
ถูกต้องนะครับ น่าจะเป็นกระดูกของบุคคลสำคัญ เช่นพระ นอกจากพระแล้วมีอะไรอีก
กษัตริย์
กษัตริย์ ถูกต้อง อะไรได้อีก
เจ้าอาวาสครับ
ญาติกษัตริย์
เรียกว่าก็ได้
ญาติของกษัตริย์ค่ะ
ทรัพย์สินเงิน
บุคคลสำคัญค่ะ
ญาติของกษัตริย์
ใช่ ทรัพย์สินเงินทองบุคคลสำคัญนะครับ เมื่อตายไปแล้วนะ เขามักจะสร้างเจดีย์บรรจุอย่างเงี้ยนะครับ สวยๆ แล้วยิ่งมีช้างอยู่นี่แสดงว่าด้านในต้องเป็นบุคคลที่สำคัญมากนะครับ เนี่ยครับ นี่คือการดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะ ต่อไปนะครับ ภาพที่5 เขาเรียกว่าอะไร
เจดีย์
เขาเรียกอะไร เจดีย์ก็ได้ แต่มันมีชื่อของมันอยู่
วัดอิหยังจักอย่างนี่ล่ะค่ะ จำชื่อบ่ได้
เขาจะมีคำเรียกของเขาอยู่นะครับ
พระปฐมเจดีย์ว่าซั้น
นี่เขา
หนู หนูเคยเลื่อนเจอใน
นี่
Google แต่ว่าหนูจำชื่อไม่ได้
น้ำฝนตอบว่าเป็นโบสถ์นะครับ เขาเรียกว่า นี่นะน้ำฝนนะ เขาเรียกว่าพระปราง พระปราง นะพระปราง เป็นเจดีย์ชนิดหนึ่ง นะครับ ด้านในนะนักเรียนนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครูขยายภาพให้มันใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ นักเรียนคิดว่าพระปรางองค์นี้ สูงหรือว่า ต่ำ
สูงครับ
ถูกต้องนะครับ เห็นตรงหน้าต่างตรงนี้ไหม
เห็นครับ
เห็นค่ะ
นั่นแหละนะครับ หน้าต่างตรงนี้นะครับ มันจะมีบันไดขึ้น มันจะมีบันไดลงมาข้างล่างนะครับขึ้นจากข้างล่างไปครูเคยไปขึ้นอยู่ ที่หนึ่งนะครับ อยู่อยุธยา สูงมากยังกระตึกประมาณ2-3 ชั้นอะ พอขึ้นไปสูงๆอย่างนี้นะสุทธิวัฒน์ด้านในนะครับ
ครับ
มันจะเป็นที่โล่ง มันจะกลวงมันจะกลวง
อ๋อ
แล้วเขาจะฝัง ทรัพย์สมบัติพระเครื่องสิ่งล้ำค่านะครับ ไว้ด้านล่าง ไว้ดินนะครับ เนี่ยได้ไว้ดินนะครับ
ครับ
ทีเนี้ย ในยุคที่บ้านเมืองยังไม่เจริญนะครับ มันก็มีโจร ขุดพังพระปรางนะครับ ลงไปแล้วก็ไปขุดเอาของมีค่า นะครับ ที่อยู่ใต้ฐานพระปรางเนี้ยนะครับ ทุกวันนี้ จึงพอสมมติว่าขึ้นไปตรงหน้าต่างนี้นะครับ แล้วมองลงไปข้างล่างเนี้ยก็ไม่มีอะไรแล้วก็เป็นที่โล่งๆน่าเสียดายมาก นะครับ ของหลายอย่างถูกขโมยไปแล้วก็ขายไปต่างประเทศเราไม่รู้ว่ามากน้อยเท่าไหร่ ที่เหลืออยู่นะครับ ก็เอาไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติ หรือสถานที่ราชการนะครับ ภาพที่6นะครับ นี่คืออะไร นี่คืออะไร
เจดีย์ค่ะ
เจดีย์น้ำฝนตอบเจดีย์นะครับ ไหว้ควันเคยไปมาเหรอ อันนี้เจดีย์นะครับ ถ้าเป็นเจดีย์นะ เจดีย์ข้างในจะบรรจุ จะเป็นกระดูกของ พระพุทธเจ้าเป็นของพระอรหันต์ของพระสงฆ์นะครับ ถ้าเป็นเจดีย์แต่ถ้าเป็นพระปรางเนี่ยจะเป็นที่บรรจุ กระดูกของพระมหากษัตริย์ นะฮะแต่ลักษณะนี้เป็นลักษณะเจดีย์เนี่ย เป็นทรงระฆังคว่ำนะครับ นะครับ ภาพต่อไปนะครับ ภาพที่7ให้นักเรียน
ครับ
เห็นไหมเห็นภาพอะไรไหม
เห็นครับ
โอเคครับ
เห็นค่ะเห็น
ให้นักเรียนตั้งข้อสังเกตคนละ1ข้อ เห็นอะไร
ครับ
เห็นอะไร
ได้ค่ะ
คุณฝรั่งว่ามา
หนูถามก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะพระพุทธรูปองค์นี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศอะไรคะ
โอ้โหจะตอบได้ไหมเนี่ย ตอบยากมากเลยถามเป็นสมัย
มีเวลา ครู
อืม สุทธิวัฒน์ถามมา
<chuckles>
สุทธิวัฒน์ลองตั้งคำถามดิ
ผมถามบ่ครับ
ครับลองตั้งคำถามดูพระองค์นี้ลองตั้งคำถามเนี่ย จะตั้งคำถามว่าไง
ครูค่ะหนูครูอ่านหนูนำครูอ่านหนูด้วย
โอเคน้ำฝนบอก พระพุทธรูปองค์นี้มีชื่ออะไรคะตั้งอยู่จังหวัดไหนโอเคนะครับแน่นอนนะอยู่จังหวัด สุโขทัย แต่ชื่อพระเนี่ยไม่ทราบเหมือนกัน จังหวัดสุโขทัย อาจจะตั้งคำถามว่าพระพุทธรูปองค์นี้ สร้างด้วย อะไร อิฐหินปูน ทองคำทองเหลืองทองแดง ก็ได้นะครับ สร้างคำถาม
ทองแดงครับ
พลอยลองตั้งคำถามสิ
ขอให้คนนั้น
มีอยู่6 คน 5 คน6กับครู4 5 6 6กับครู พลอยลองตั้งคำถามสิ
ไม่รู้
ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ครูคะหนูตอบได้บ่คะ
ได้น้ำนิ่งมาเลย
พระพุทธรูปองค์นี้สร้างมาแล้วกี่ปี
นะ ปีใหม่ถามว่าพศอะไรน้ำนิ่งบอกสร้างมากี่ปีครูถามว่าสร้างด้วย อะไร น้ำฝนถามว่าชื่ออะไรอยู่จังหวัดอะไรนะ ยังมีคำถามอีกไหม คำถามที่พอจะตั้งได้ พระพุทธรูปองค์นี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไหมนักเรียนว่า
สมบูรณ์ค่ะ
สมบูรณ์นะ
ไม่ค่ะไม่สมบูรณ์
อ๋อปีใหม่ดูตรงไหนไม่สมบูรณ์
เอ้า
ตรงไหนชำรุดเสียหายปีใหม่
หนูดูตรง ตรงที่พระพุทธรูปนั่งหนูเห็นมันมีรอยถลอกอยู่อะค่ะ
ตรงไหนครับ
เพราะผมเห็นลูกศรอยู่ตรงหน้าตรงท้องหน้าอกนะครับ
โอเค
ตรง ตรงค่ะตรงนี้
ตรงแก้มหรือเปล่าปีใหม่
เนี่ย
ตรงไหนอ่ะตรงแก้มไหม
หนูไม่แน่ใจอะค่ะ
ตรงแก้มนะครับ ตรงแก้มเนี่ยจะมีรอยนะครับ ตรงแก้มมีรอยอยู่ นะครับ สุธิวัฒน์เห็นเป็นลักษณะลูกศร ตรงนี้คือผ้าสังฆาตินะครับ แต่เขาจะทำเป็นอันเล็กๆนะครับ โอเค ก็ นักเรียนจะเห็นเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ พุทธรูปนี้มีสภาพเก่า เพราะว่าถูกตั้งถ้านั่งอยู่กลางแจ้งนะครับ ก็จะถูกน้ำฝนน้ำค้างหมอกลม ทำให้ท่าน ทำไมเขาไม่ทำให้ท่านสวยๆล่ะ
เย้
ทำไมเขาไม่ทำให้ท่านสวยๆ น้ำนิ่ง
ไม่ทราบค่ะ
น้ำนิ่งทำไมเขา
น่าจะรีบมั้งคะ
คือครูเข้าใจว่านะ ครูเข้าใจว่าเขาจะคงสภาพไว้ แบบนี้ว่าเป็นของโบราณ เขาจะไม่ไป คือเขาคล้ายๆกับ เขากลัวว่าสีมันจะถลอกหรือเนื้อองค์พระมันจะถลอกก็จะทำให้ มันเสียสภาพของเดิม ครูคิดไว้นะครับ ต่อไปภาพต่อไปนะครับ
โอ้ my god
เห็นอะไรปีใหม่
สวย หนูเห็น เสาค่ะแล้วก็เห็นอาเจดีหรือเปล่าคะ
โควิดหายเราไปเที่ยวกันไหม
หนูเห็นเสากับ
ไปครับไปครับ
ไป 4-5 คนเราเนี่ย พวกที่เหลือไม่ต้องไป
ครับครับ
เนี่ย พวกที่เหลือก็ให้
ถูกไหมคะเสาเจดีอ่ะ
ใช่ จะไปเสา
ผม
คงไม่ใช่เจดีย์ปีใหม่ น่าจะเป็นวิหารหรือโบสถ์ น่าจะเป็นวิหารมากกว่านะครับ
ใช่วิหารผม
จะเป็นวิหารนะครับ ก็คือพวกหลังคานี่ก็จะพัง สมัยก่อนก็คงจะเป็นโบสถ์เป็นวิหารนะครับ น่าจะทำด้วยอะไรนักเรียนคิดว่า
คิดว่าน่าจะทำด้วยอิฐค่ะ
อิฐนะครับ มีอิฐ มีอิฐ หินด้วยไหมน้ำนิ่ง
อิฐ อิฐแล้วก็ทองคำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทองคำเหรอปีใหม่
แกง
ทองคำคงไม่ได้ทำที่เสาบ้าง ทองคำน่าจะอยู่ที่องค์พระ นะครับ ก็เป็น
หนูคิดว่าน่าจะ หนูคิดว่าน่าจะทำมาจากอิฐกับปูนค่ะ
อิฐกับปูน อิฐพวกปูน
ทำมาจากอิฐ ดินปูน แล้วก็เสา
ครับ ด้านหน้าก่อนที่จะเห็นดวงอะไรนะดวงตะวันหรือเปล่า อันนั้น
ใช่
น่าจะเป็นเจดีย์นะครับน่าจะเป็นเจดีย์
ค่ะ
นะครับนี่คือเราตั้งคำถาม ในเมื่อการเวลาผ่านไปมันก็ผุพัง เมื่อไม่มีการบูรณะในอดีตนะครับ มันก็ผุพังแล้วก็พังทลาย โอเคนะครับ
ครูคะสรุปเขาเรียกว่าเจดีย์หรือว่าโบสถ์
วิหารปีใหม่ไม่ใช่เจดีย์โบสถ์อาจจะเป็นโบสถ์หรือวิหารนะโบสถ์กับวิหารต่างกันยังไง โบสถ์
ค่ะ
โบสถ์ นะครับ โบสถ์
โบสถ์มันสิเป็นโบสถ์ใหญ่ชัวร์ค่ะ
ต่างกันยังไง
วิหารจะเป็นแบบเข้าทางเข้าสองชั้นครับชั้นแรกก็เข้า
อ่า อ่า โบสถ์กับวิหาร
โบสถ์มันสิมีทางข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง
อืม โบสถ์กับวิหารใช่ไหม โอเคนะครับ โบสถ์เนี่ย โบสถ์จะเป็นลักษณะ โบสถ์กับวิหารบางทีสร้างคล้ายๆกัน ในวัดวัดหนึ่งนะครับโบสถ์จะมีได้แค่อันเดียว โบสถ์จะมีแค่อันเดียว แต่สามารถมีวิหารได้อีกหลายหลัง ในวัดวัดหนึ่งมีโบสถ์อยู่แค่หลังเดียว ส่วนวิหารสามารถสร้างเพิ่มได้ บางทีวิหารก็สวยกว่าโบสถ์ก็มีนะครับ ภาพสุดท้าย ภาพสุดท้ายคือภาพนี้ เห็นอะไรบ้าง ตั้งคำถามหน่อย
เห็นเจดีย์
เห็นเจดีย์โอเคครับ ตั้งมาเลย เห็นอะไรบ้าง
เห็นวัดค่ะ
ค่ะ
เห็นวัดเจดีย์
ค่ะ
เห็นอะไรบ้าง
ตังเงินตังเงินค่ะ
เรามองภาพ
ทุ่งนา
เรามองภาพ
ต้นไม้
เห็นทุ่งนาครับเห็นทุ่งนา
มีทุ่งนาด้วย
น้ำค่ะสนามค่ะทุ่งนา
มี <laughs> มี
ดอกน้
เออ
ำตั้งอยู่ในจังหวัดสุโขทัยใช่ไหมคะ
ใช่ ทุกอย่างที่เราดูวันนี้คือแหล่งประวัติศาสตร์สุโขทัยครับ ภาพนี้คือภาพมุมสูงนะครับ เมื่อมองมุมสูงเราก็เห็นหลายอย่าง อย่างแรกที่ครู
ด้วยความ
อย่างแรกที่ครูอยากให้นักเรียนมองก็คือ มันจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะพื้นที่ เขาจะวางพื้นที่ไว้เป็นสี่เหลี่ยม ไม่ว่าจะเป็น ตรงอาคาร ไม่ว่าจะเป็นตัวเจดีย์ตัวโบสถ์ตัวสระน้ำหรือแม้แต่ถนนหนทางนะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยม ทำเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นร่องเป็นร่องไว้ ก็
เป็นปลาร้า
ก็สวยงาม นักเรียนสังเกตครับ รอบๆข้างมีอะไรครับ รอบๆ
ต้นไม้
ต้นไม้และอะไร
บ้าน
แม่น้ำค่ะ
ใช่ จะเป็นแม่น้ำลำคลองนะครับ ก็จะเป็นคลองล้อมรอบ นะครับ วัตถุประสงค์ก็ครูอย่างที่บอกนั่นแหละ นอกจากความสวยงามแล้วก็จะใช้เป็น แหล่งแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ในการเอาไปประกอบพิธีกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับ พระมหากษัตริย์ หรือทางด้านศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธ อิสลาม เอ้ยไม่ใช่อิสลาม พุทธฮินดูนะครับ
คริส
คริสต์ไม่มีแต่พุทธกับฮินดูที่ ทำน้ำมนต์เนี่ยครับมีแค่นี้ แล้วดูการวางผังนะ สุดท้ายนักเรียนคิดว่าภาพที่เราเห็นนี่แหละ คือวังหรือว่าวัด
วัง
สมัยก่อนเป็นวังค่ะสมัยนี้เขา
วังค่ะ
เปลี่ยนมาเป็น
คิดว่าวัง
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นวังและในวังก็มีการสร้างวัดด้วยนะครับ น่าจะเป็นวังที่พักของพระเจ้าแผ่นดินของพระมหากษัตริย์ แล้วก็มีการสร้างวัด อยู่ในวังเหมือนปัจจุบันนี้สมัยรัตนโกสินทร์ก็มีการสร้างวัดพระแก้ว มรกตอยู่ในพระมหาราชวัง
หนูคิดว่าภาพนี้สมัยก่อนเป็นวังค่ะแต่ว่ามาสมัยนี้เขาก็เลยมาเป็นวัด
ทุกวันนี้ไม่ใช่วัดแล้วแหละ ทุกวันนี้เป็น เขาเรียกว่า เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นอุทยานแห่งชาติ ไม่ใช่สิ อุทยานประวัติศาสตร์เป็นสถานที่ทางราชการแล้ว คือถึงแม้ว่าจะมีลักษณะเป็นวัดแต่ไม่มีพระอยู่ เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ขึ้นกับกรมศิลปากร เพราะฉะนั้นใครจะเข้าไปอยู่อาศัยไม่ได้นะครับ กลายเป็นของหลวงและกรมศิลปากร
เที่ยวชมได้ไหมคะ
เที่ยวชมได้เที่ยวชมได้ครับนักเรียน เที่ยวชมได้เป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยว แหล่งเปิดแล้ววันนี้เราไปดู แหล่งทางประวัติศาสตร์ เดี๋ยวโควิดหายเราไปกัน
ครับ
สุโขทัย
โอ้พ่อค่ะบอกแล้วหนูก็อยากไปทัศนศึกษาหนูบ่ได้ไปเลย
โควิด โควิดไงไปไหนไม่ได้
ค่ะที่ไม่ได้ไปอยู่ด้วยค่ะกว่าที่ได้ไป เพราะว่าที่ได้ไปไป
เอ้า ก็พอดีมั้งโควิดปีหน้าโควิดก็หายแล้วมั้ง เราขึ้นม.3พอดีอะ
ใช่ครับ
คงจะได้ไป
คือป.3ให้ได้ไปอีหลีแน่ค่ะป.6ก็บ่ได้ไป
เพราะโควิดมาก่อนอืม
ต้องโควิดหายก่อนอย่างสุทธิวัฒน์ว่าแหละโอเคครับนักเรียน
หนูอยากจะลอง
ขอบใจมากที่เข้ามาเรียนวิชานี้กับครูนะครับ 4-5 คนไม่เป็นไร
ครับ
กรุณาเขียนชื่อนามสกุลลงในแชทครับจะได้รู้ว่าใครเข้ามาเรียน เมื่
ค่ะ
อเสร็จแล้วก็อนุญาตให้ออกห้องเรียนได้
ครูคะคุณอ่อยเรียนน้องหนูด้วยค่ะ
พิมพ์เลยครับมีใครเรียนด้วยพิมพ์ชื่อลงไปเลย
เสร็จแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
เสร็จแล้วครับชั่วโมงนี้
เอาหนูจะพิมพ์ยังไงตรงนี้เหรอคะ
พิมพ์ในแชทไง
อะไรคะ
มีใครบ้างมีออยบ้างก็พิมพ์ชื่อออยลงไปด้วยใครที่นั่งเรียนด้วยกันออยอ้อยอะไรไม่รู้
เดี๋ยว
นั่งเรียนด้วยกันพิมพ์ลงไป สุทธิวัฒน์เสร็จแล้วก็ออกห้องเรียนได้
ไม่รู้อ่ะหนูเขียน
โอเค ธัญทิพย์เรียบร้อย
อาริสาค่ะ
ปีใหม่อย่าเพิ่งออกปีใหม่อย่าเพิ่งออกปีใหม่สรุปกับครูกัน <coughs> ปีใหม่เปิดกล้องสิ
เอา
ปีใหม่เปิดกล้องเปิดกล้อง
เอาคือหนูอยู่คนเดียวกันนี่
ไม่เพื่อนยังอยู่โอเคปีใหม่ฟังคำถามนะ วันนี้
หนูเป็นหมู่ก่อนก็
<laughs> วันนี้ ได้เรียนเรื่องอะไรบ้าง
ได้เรียนเรื่อง ผมค่ะประวัติศาสตร์ค่ะ
อ่า เดี๋ยว ต้นข้าวอย่าเพิ่งไปน้ำนิ่งอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวคุณจะถาม
ห่วย
ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์
เขียนชื่อให้กูดูค่ะกูเขียนบ่เป็นกูหาแป้นพิมพ์บ่พอเว้ย
โอ้ยเหนื่อยใจกับฝรั่งเว้ย น้ำนิ่งเปิดกล้อง
เปิดแล้วค่ะ
น้ำนิ่งวันนี้ได้เรียนเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องอะไรวะ
เอา
อ่า
เขียนชื่อให้กูด้วย
เรื่องเกี่ยวกับการตั้งคำถามใช่ไหมคะ
การตั้งคำถาม
แล้วก็ อะไรอะ
มีการสันนิษฐานด้วย
ค่ะ
การคำถามสันนิษฐาน ต่อไปต้นข้าววันนี้เรียนเรื่องอะไรบ้าง